นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เพื่อนจะลุกได้เลยนะครับ เป็นไง เป็นไง เดี๋ยวรอให้มันโดนตีอีกสักครั้งหนึ่ง ตีเพื่อน ตีเพื่อนไป ตีเพื่อนไป โอเคครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนั่นเองนะครับ Boss Gamer นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Identity 5 ของเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟจีนนะฮะ กับเจ้าหมูนะครับ โอเค กับคนป่าของเรานั่นเองนะฮะ มูโร่นะฮะ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ พาให้ทุกคนได้รู้นะครับ ผมก็หลายคนอาจจะรู้หรือยังก็ยังไม่รู้นะฮะว่า ถ้าตัวนี้มันสามารถชน stun ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนหลุดออกจากลูกโป่งด้วยนะครับ ผมก็จะมา แนะนำเทคนิคนี้นะครับ ให้ทุกคนได้ดูนะครับในคลิปนี้ แต่ก็มันค่อนข้างที่จะทำยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าทำได้นี่มันค่อนข้าง OP นิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันทำได้ค่อนข้างง่ายนะฮะ แต่ว่ามันต้องอาศัยจังหวะจริงๆนะ มันต้องพร้อมทุกอย่างด้วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราจะไปหาเครื่องปั่นก่อนนะฮะ ผมพอดีผมเอา perk บนมานะครับ เอาไว้ดูเพื่อนนะ เราอยู่ด้านในนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เพราะว่า น่าจะไปช่วยเพื่อนได้ง่ายนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะปั่นก่อนนะ โอเค ปั่นไปนะจ้าซาร่า จมหมูน้อยเจ้าก็หนักดีๆ เดี๋ยวรอเพื่อนล้มนะฮะ เราจะรีบวิ่งไปช่วยเลยนะครับ ไปรอ standby นะฮะ โอเค ที่นี้ผมก็ เคยทำได้2ครั้งนะครับผม ตอนที่ว่าหันเขาเล่นแมงมุมกันนะ แล้วก็เล่นตัวอะไร ไอ้โจ๊กเกอร์นะครับ ผมสามารถทำได้นะ แล้วเพื่อนก็หลุดด้วยนะครับ ปล่อยด้วย มันหายไปไหนแล้วอะไม่เห็นใครเลย จริงๆ ฮันเตอร์จ๋า เจ้าเจอเพื่อนจุกเป็นงานหรือ ทำไมเจ้าเงียบเหงาอย่างนี้ อ๋อ แจ็คนะครับ น่าจะหลุดนะ รู้สึกฮันจะมีชีวิตแล้วครับทุกคน จากที่มันหายไปอย่างยาวนาน โอเคครับ เดี๋ยวผมรอนะฮะ รอทำตามสัญญา อุ้ย มาน้อย อย่ากัดหมูนะ หมูน่ารัก <laughs> โอเคครับ ตอนนี้นะฮะ เราจะปฏิบัติตามแผนของเรานะครับ ดูนะฮะว่าเพื่อนจะหลุดไหม มันกัดหมูไม่ได้นะครับ หมาน้อยจะกัดหมูผู้น่ารักหรือ โอเค ตอนนี้แหละฮะ ต้องแม่นนะฮะ ต้องเอาตอนนี้นะครับต้องเอาตอนนี้เลยนะครับต้องเอาตอนที่ว่า ยังไงวะพูดยังไงดี ตอนที่ฮันมันยกใส่ลูกโป่งนะครับมันจะสตันนะครับนิดนึงนะฮะแล้วเพื่อนอาจจะหล่นลงมาเลยนะครับแล้วก็สามารถวิ่งหนีได้แล้วเราก็บังให้ต่อด้วยนะครับเพราะว่าหมูเรา มันโดนตี2ครั้งนะครับ มันก็ค่อนข้างที่ OP นิดนึงนะฮะ โอเคครับมาลองต่ออีกสักตาหนึ่งนะครับพอดีตามเมื่อกี้นี้ค่อนข้างแบบชนแค่ครั้งเดียวเองอ่ะ อาจจะยังไม่เก็ตนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวหาเครื่องปั่นรอนะฮะตอนนี้ก็รอเพื่อนโดนตีนะครับผม โอเคครับตอนนี้เพื่อนโดนตีแล้วนะฮะอยู่ใกล้ๆเราด้วยนะแจ็คอีกแล้ว โอเคครับตอนนี้ นี่นะครับเห็นไหมฮะเพื่อนจะลุกได้เลยนะครับเป็นไงเป็นไง เดี๋ยวรอให้มันโดนตีอีกสักครั้งหนึ่ง ตีเพื่อนตีเพื่อนไปตีเพื่อนไป โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ดูความตายของเพื่อนไปพลางๆก่อนนะฮะ เพื่อนนั่นมันหน้าเก้าอี้นะเพื่อนเพื่อนอย่าไปหน้าเก้าอี้นะเพื่อน เฮ้ยไม่โดนอีกละ <laughs> งงใจ โอเค ตอนนี้แหละฮะ นี่ไงครับโดนเพื่อนก็จะหล่นอีกนะครับ มันดีมากเลย มัน OP นิดนึงนะฮะมันตีเราแล้วเราก็จะตายเราก็จะไปหวัน <laughs> เพื่อนจ๋าจะไปหวันแล้วเอ็มหมาโดนอีกแล้วอะฮะ โอเคเราแปลงร่างเป็นหมูก่อนเลยแล้วกันนะฮะ แปลงร่างเป็นหมูอูด เดี๋ยวตรงไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเพื่อนต้องโดนอีกแน่ๆเลย โอเค เพื่อนจ๋า เจ้าโดนไปนั่นแหละดีแล้ว โอเคครับรอจังหวะนะฮะรอจังหวะที่มันอุ้มนะครับ ปึ๊บ โอเคเราถ่วงเวลามันแป๊บหนึ่งนะ ไม่ได้อะไม่ได้อะครั้งนี้ไม่ได้ละ มันรู้นะฮะมันรู้โอเคครับตอนนี้ก็ทุกคนน่าจะได้รู้ไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้จบเกมเลยแล้วกันนะฮะจะได้ขอปิดคลิปนะ วูวูวู แจ็คกี้ โอเคให้หมอมันช่วยไปน้องหมูเปิดทำการเมื่อไหร่แล้วก็ แกตายแน่ <laughs> จูกยาวๆเลยครับ อุ้ยไม่ได้แล้ว มันต้องออกมานี่แน่ๆเลย เอาไปไหนนั่นน่ะเอาไปไกลมาก แต่ว่าถ้าเล่นแบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวเพื่อนว่าไม่ช่วยปั่น ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะฮะทิกน้องหมูนะครับเพราะว่าไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่นะ วูวูวู น้องแจ็คกี้ พี่อยู่นี่แล้วไปเร็ว โอเคผมไปแล้วนะฮะ ไปแล้วพุ่งทะยาน พุ่งทะยาน พุ่งทะยานสู่หวันน้องอยากไปหวัน <laughs> น้องหมูอยากไปหวันนะครับโอเค ก็รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับทิกเล่นตัวนี้นะ อู้ลักกี้กายดูนั่นเซ วิสามันฆาตกรนะฮะ วิสามันแจ็คกี้ ฝือไปกับพี่นะน้อง พี่จะพาเข้าป่า ไปไป ไปกับพี่ ไปกับพี่ <laughs> โอเคครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับทริคเล็กๆน้อยๆในการเล่นน้องหมูนะครับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าชอบพิมพ์ผมก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเพื่อช่วยพลาดคลิปใหม่ของผมนะวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบายจุ๊บๆ <laughs>